สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสนั้นมีกำลังวังชา เดินหน้าเป็นปกติ จะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลบวก ได้รับคุณได้รับประโยชน์จากดาวพระพฤหัสบดีอย่างเต็มที่ค่ะ เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นั้นได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติจะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในขณะนี้ได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรวิปริตโคจรผิดปกติมานานเกือบห้าเดือนเต็มค่ะก่อนหน้านี้ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้ทำการโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาแม้จะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างราชาโชคแต่ดาวพระพฤหัสท่านมีการโคจรวิปริตโคจรผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการโคจรพักองศาแล้วก็เดินมนด้วยนะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวมีเกณฑ์ทะเลาะกับญาติพี่น้องทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยโรงงานร้านค้าสำนักงานออฟฟิศอาจจะต้องเปลี่ยนหรือย้ายนะคะย้ายที่ทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาเพราะดาวพระพฤหัสเองก็เป็นดาววินาศต้องระมัดระวังปัญหาคดีความการปะทะการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะหน่อยนะเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ ครูอาจารย์ผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าคุณพอเขาโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองคุณไม่ดีค่ะอาจจะมาก้าวก่ายหรือว่ามายุ่งกับชีวิตคุณมากจนเกินไปมาจุกจิกมาจับผิดประมาณนี้ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นของเอ่ออาจจะเป็นเรื่องของหัวหน้างานหรือว่าเรื่องของญาติพี่น้องนะคะที่เข้ามาก้าวก่ายกับคุณประมาณนี้นะคะและลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายนะในช่วงระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตนะดาววินาศมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้สมาชิกในครอบครัวป่วยไข้หรือว่ามีเกณฑ์ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสำหรับบางคนบางท่านก็ได้ประสบมาแล้วนะคะพอมาวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพฤหัสดวงนี้ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาเป็นปทุมเกณฑ์แต่ดาวพระพฤหัสมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นเพราะดาวท่านเดินหน้าเป็นปกติในเรือนพันธุนะคะตรงนี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรอย่างชัดเจนหนึ่งเลยใครที่เคยมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวใครที่เคยทะเลาะกับพ่อแม่นะคะหรือแม้แต่เพื่อนสนิทนะคะก็จะมีเกณฑ์ ได้เคลียร์ใจกันได้คืนดีกันได้ทำความเข้าอกเข้าใจกันคือความสัมพันธ์เนี่ยจะดีขึ้นประการที่สองใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถแล้วก่อนหน้านี้อาจจะทำเรื่องไม่ผ่านกู้ธนาคารไม่ผ่านธนาคารยังไม่อนุมัติหรือติดปัญหาในเรื่องของเครดิตต่างๆนานาระยะนี้ลองดูใหม่มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นในแง่มุมของการกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะหรือใครต้องการอยากจะขายนะบางคนบอกว่าโอ้ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะอาจารย์อยากจะขายซะมากกว่าแบ่งที่แบ่งทางขายหรือขายรถคันเก่าต้องการจะออกรถคันใหม่จะสามารถจัดการได้ดีเลยในระยะนี้นะต้องบอกว่าจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติเนี่ยดาวมีกำลังวังชาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดวางแผนหรือว่าอยากจะจัดการอะไรเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกี่ยวกับสมบัติของตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เคยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นหัวหน้างานหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาจู้จี้จุกจิกกับคุณมาก้าวก่ายคุณหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามองไม่เห็นค่าในตัวคุณในระยะนี้คุณก็จะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีมังกรก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยซึ่งตรงนี้สมัยมองว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีมากเพราะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ เมื่อมาเป็นมหาจักรแบบนี้กิจการงานใดที่คุณรับผิดชอบทำอยู่ มันจะมีความสำเร็จนะ ชาวลัคนาราศีมังกรใครที่ทำการค้าการขายโดยเฉพาะค้าขายเกี่ยวกับน้ำ อาหารของสวยๆงามๆ เครื่องอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าหน้าผมครีม เครื่องสำอางต่างๆ เครื่องประดับอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และชาวมังกรคะในระยะนี้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองจะมีเข้ามา เพราะดาวปุตตะก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ปุตตะหมายถึงโชคลาภเล็กนะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลองดูได้ให้คนที่อายุน้อยกว่า หยิบฉลากให้ ให้คนท้องหยิบฉลากให้ คุณจะมีโชคมีลาภจากคนที่เอ่อเป็นเด็กหรือว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ คนที่อายุน้อยกว่าคุณประมาณนี้นะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการได้ยินข่าวดีนะ มีลูกหลานนำข่าวดีมาเล่าให้คุณฟังหรือเขาสร้างความภาคภูมิใจอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สมัยต้องบอกเลยว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็จะทำการเดินเสิร์ชเดินเร็วค่ะ ก็จะยิ่งส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรในแง่ของหลักทรัพย์ที่ทาง ใครที่ต้องการโอน ต้องการซื้อ ต้องการขาย หรือต้องการแบ่งสรรปันส่วน หรือแม้แต่กระทั่งรอคอยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ ดาวเดินเสิร์ชเดินเร็ว จะมีกำลังวังชาและให้ผลที่รุนแรง แล้วหลังจากนั้นหลังวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่ดวงนี้จะทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาค่ะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีความกระตือรือร้น มีความ active มากยิ่งขึ้น คุณจะก่อเกิดงานใหม่ ก่อเกิดช่องทางรายได้ใหม่ และบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะทำงานอะไรนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของงานเบื้องหลัง งานออนไลน์ งานที่ต้องคอย support ผู้อื่น งานที่ไม่ต้องออกหน้าออกตามาก อันนี้จะดีเลยนะ เพราะดาววินาศมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ แต่ดาวสหัชชะเอง ซึ่งดาวพระพฤหัสก็เป็นดาวสหัชชะ แต่ดาวสหัชชะดวงนี้เองก็อยู่ในเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นมันมันชัดเจนอ่ะ มันชัดเจนมากๆเลยว่างานออนไลน์ของชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะปัง มีเกณฑ์ที่จะเฮง รวมไปถึงกิจการที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย การซื้อมาขายไป งานบริการ งานซ่อมแซม งานผู้รับเหมางานช่างแบบนี้ค่ะ จะมีความเฮงและปังมากยิ่งขึ้นหลังวันที่ สามสิบ เมษายนปูพื้นให้กับดวงชะตาชีวิตตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีมากๆนะคะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมังกร หลายๆคนนะ จะมีอาชีพเสริม จะมีอาชีพเพิ่ม คุณจะมีงานมากกว่าหนึ่งงาน ใครที่มีงานหลักงานเดียวนะคะ ในช่วงหลังวันที่ช่วงหลังวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ย คุณจะมีงานที่สอง งานที่สามเข้ามา รายได้ก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น นะคะรายได้อาจจะมากหรือน้อยไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นนะจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยไม่เป็นไรเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความเฮงแล้วการริเริ่มสิ่งใหม่ๆจะโดดเด่นมากคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานสำคัญสำคัญให้ทำงานที่เอ่อเป็นชิ้นโบแดงประมาณนี้นะคะจะมีชื่อเสียงด้วยนะชาวมังกรนะถือว่าเป็นปีที่ดีเป็นปีที่เฮงของชาวลัคนาราศีมังกรเลยก็ว่าได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ดวงชะตาเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังนะคะนั่นก็คือเรื่องของความไว้ใจค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะไว้ใจใครบางคนมากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนที่เราไว้ใจทำกับเราได้แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการไว้ใจลูกหลานของตัวเองญาติตัวเองหรือเพื่อนตัวเองนะคะเรื่องของคนยังเป็นอุปสรรคปัญหาสำคัญของชาวลัคนาราศีมังกรถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองจำนวนมากๆเนี่ยพยายามจัดการเองนะอย่าไว้ใจคนอื่นนะคะอาจจะมีคนที่มาผิดสัญญากับคุณมาเบี้ยวกับคุณมาคดโกงคุณเอ่อมาคดโกงคุณมาหวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณนะคะอย่าไว้ใจคนนะแล้วอีกประการหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของคำพูดคำจาค่ะมีเกณฑ์ที่คำพูดของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะไปกระทบกระแทกจิตใจของใครบางคนทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีหรือคุณอาจจะไม่ได้พูดในสิ่งที่ไม่ดีแต่กิริยาท่าทางสีหน้ามันอาจจะแสดงออกว่าคุณไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้ควบคุมเรื่องราวเหล่านี้ให้ดูแลทั้งคำพูดและบุคลิกท่าทางของตัวคุณเองด้วยจะดีที่สุดค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ